เอาเอาไม้มาหันกองข้าง กินข้าวกินน้ำมาไป มื้อนี้ขึ้น check sound กับอั่นมานาบ่
แม่นค่ะ
เพลงครูบ่
แม่น
เอ้ยสิไปท้าทาย
อุ๊ยท้าทายหนูนำแหน่เด้อ
ได้ รอลุ้น รอลุ้น
คันคอเลยหัวไหล
<laughs> หัวหลาย
อยากล้มอีกจักเทื่อหนึ่ง
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาอย่าเว้าอย่าเว้าบ่ดีบ่ดี <laughs> กินข้าว
มื้อหน้าเราซื้อยางมาเล่นบ่ค่ะ กระโดดยาง
ดีดเล่นยางบ่กระโดดยางมีย้อนวัยย้อนยุคอั่นสมัยม.ต้น
โดดยาง ใครเคยเล่น มาเก็บอะเคยเล่นบ่ค่ะ
เล่นเป่ายางเด้แม่นหยังพี่น้อง นี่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 
เกิดเหตุระทึกหน้าเต็นท์ครับ
เดี๋ยวพาทำแมวแมว
<laughs> โอ้นี่ล่ะเออแล่นแล่นไว้บักคักจังหวะแล่นนี่ตลกแฮงเอาพี่น้องเขาช่องเขามาบ่ได้เขาก็เบิ่งในโทรศัพท์เอาพี่น้องไปตามหาเบิ่งเอาเด้อช่องไหนถ่ายลงแนวบ่หั่นอยากหัวแล่นไว้เออแม่นหยังเนาะเต้นนั่นคือล่มเป็นหยังนั่น
มูลนิธิเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยหน้าเต็นท์ฮักแพง
ผู้ใดปลุกหนู
เกิดเหตุอิหยังเกิดก่อนแม่
ป้ามันแล่นไปทางใดมันแล่นไปทางใดนี่
แม่ต้องเบิ่งคลิปแต่อยากหัว
นี่นี่มาเบิ่งคลิปพี่ปุ้ยเปิดให้เบิ่งแต่อยากหัวแฮง
คลิป
มันเมื่อนหยัง
พ่อโก้นะเบิ่งเห็นจังๆเลยพ่อโก้ตาม
มันเมื่อนนี่หยัง
ตามหลังมา
ของสายไฟว่าซั่นแหม
สายไฟของ
นี่แหละมักแรงหนีพ่อโกอะไร
เรียนเพิ่นเรียนหนี
นี่เอ่ย
เห็นแบบนี้ล่ะมันเห็นในบ้านนี่เด้อ
เซาแลนเซาแลนบัดเนี่ยออกกฎเลยห้ามวิ่งหลังเวที เพราะมันมีสายไฟทั้งเด็กกับหลุม บางงานก็เป็นอั่นไฮนะ
มันออกไม่แต่เบิ่งมันอึ้งปุ๊บ
<laughs> กบอึ้งกบอึ้งฝนตกอึ้งออก
แล้วก็เรียนมา
อันเพิ่นลุกขึ้นเขาถามว่าเจ็บบ่บ่เจ็บค่ะหนูอายแล่นเขาเต้น
บัดนี้เพิ่งมาเจ็บปะนี่
เพิ่งมาเจ็บบัดนี้หัวต้องหูโตว่าอายอยู่
แขนหักลงอยู่บ่
บอค่ะบอลมคือจังลมเด็กหน่อยคือจังเด็กหน่อยลมแต่คันลมอยู่คอนกรีตมันสิเป็นแผล
ดีแต่มันลมเป็นตาหักมันแล่นเป็นตาหักอยู่บ่หั่นน่ะ
มันจะเริ่ม
น่ารักน่ารักแบบวัยใส
มาเลยค่ะ
ก็เลยคุบกบพี่น้อง
แม่นกบออกยังบ่หาเมื่อกี้นี่คุบกบเห็นนำเขาบ่
บ่เห็น
มาบ่ทันติกล้องนี่เออบ่ได้ช็อตเด็ดจ้อย
บ่เห็นพี่น้อง
อุ้ยฝนตก
ตกพอได้ซุ่มอย่าตกแฮงเด้อหมอลำขึ้นฮ้านบ่ได้
มีแต่คนบอกว่าถ่ายดอก แต่ว่าคนติดตามพี่ถ่ายเมื่อวานมั้งคนติดตามขึ้นเยอะมากเลย
เออนั่นๆๆๆป้าช่องหยังนี่เอาฝากช่องแหน่
คนติดตามขึ้นสี่ร้อยกว่า ฝากช่องวาวาลำเพลิน Official ด้วยนะคร
วาวาลำเพัลิน
บ
Official ถ่ายน้องฮักแพงคลิปขึ้นผู้ยอดยอดผู้ติดตามขึ้น
ครับ แมนครับเพิ่งถ่ายเพิ่งเพิ่งถ่ายเมื่อวานคลิปแรกมั้งตอน
นึกว่าอยู่ห่าง
ก่อนขึ้นนครอ่าเบิ่งนครพนมใช่ใช่
อ๋อตอนที่เรา
อ๋อ
จะขึ้นเต้นพอดีก็เลยแบบเอาโทรศัพท์มาถ่ายหยิบโทรศัพท์มาถ่ายปกติก็ไม่ได้ถ่ายเพราะว่า
เออ ได้วิวดีเลยติ
ตัวตัวเองตัวเองขึ้นเต้นอันอันยังไง
หนูหนูเห็นในบ้านฮักอ่ามีพ่อฮักโพสต์ช่องพี่วายอยู่
อืม
ครับขอบคุณครับ
กะ ฝากติดตามช่องเพิ่นนะด้วยค่ะ ช่องย่าสุภาพด้วย ช่องทุกคน
โอ้นั่นเอาฝากสนุนสนับสนุนศิลปินในวงเฮานี่แหละพี่น้องฝากช่องไปเบิ่งให้เพิ่นแหน่เพิ่นหัวตาท้ายนี่
แมนครับ แมนครับ
เนาะยอดวิวดียอดผู้ติดตามก็เต็มขึ้นขึ้นหลายว่าติเอาบัดนี้เฮามามีหมู่ทายแล้วพี่น้อง มีหมู่ย่างนำก้นกันแล้ว เอาให้น้องพักผ่อนก่อนบัดนี้เฮาจะเครื่องคลิปหลังเฮาสิไปหม้องอื่นก่อน
ขอบคุณค่ะ
เอาขอ
ฝากพี่น้องไว้สนิทก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีสวัสดีครับ
ขอขออันถ่ายหน้าปกแหน่ หน้าคือมืดแต่ มันเป็นเงาเดี๋ยวเฝ้าเอาหนึ่งเอาหนึ่งสองสาม
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณน้องฮักแพงที่สละเวลาให้เราได้ถ่ายคลิปมาถึงจนเวลาสามนาทีสี่นาที
บ่เป็นอย่างค่ะ
อีหลาน่ารัก เจ็บคอนิดหน่อยฝนตกพี่น้องตากฝนหลายมื้อเด้
บ่แม่นค่ะหัวหลายว่าหั่น
หัวหลายวัน
สิมาซื้อค้าคอ
เอาไปเอาให้เวลาน้องได้พักผ่อนเขาพายังชมบรรยากาศพี่น้อง เอาพี่น้อง <coughs> บรรยากาศกำลัง เขาเต้นเขาหันฝนตกฝนย้อย พาไปเบิ่งหน้าฮ้านก่อนบัดนี้พี่น้องว่า พระเจ้าพากันเต็มหน้าฮ้านไป แต่ว่าฝนตกฝนย้อยนี่สิมีคนมาบ่น้อสิเบิ่งก่อน โอ้สาดอาญะอยู่เดะล่ะพี่น้องพู้นน่ะ เว้าพื้นว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาฝนตกปานใดก็มากางร่มเบิ่งใส่เสื้อกันฝนเบิ่งก็มีพี่น้องเรา มื้อนี้เราอยู่โคราชเนาะค่ะ อยู่ชุมพวงโคราช โรงเรียนบ้านหนองบัวรีติ ชุมพวงโคราช นครราชสีมาเนาะพี่น้อง เอ้อ อาญาอาญามื้อนี้งานการกุศลมื้อนี้งานฟรีเนาะค่ะพี่น้อง คนหลายคนหลาย ฝนตกก็บ่หวั่น ตกบ่แรงตกบ่แรงผู้ใดอยู่บ้านใกล้ฟ้าวมาเด้อค่ะเด้อ เต็มเบิดแล้วพื้นที่ สาดเต็มไปฮอดโดมแล้วพี่น้อง อาญะอาญะมื้อนี้เราอาญะม่วนคือเก่าพี่น้องบ่ตกแรงดอก พอได้ซุ่ม พอได้บ่ไงเต้นหน้าร้านบ่ไง พอได้บ่ร้อน อากาศกำลังเย็นเย็นเนาะค่ะ อากาศกำลังเย็นเย็น เวทีเราอาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็ อั่นกางเต็นท์กางร่มไว้ เพื่อป้องกันเครื่องดนตรีเนาะพี่น้องฝนย้อยฝนลงมันก็สิ เรื่องไฟฟ้ากับน้ำกับฝนอันตรายมันก็ save ไว้ก่อน มี ว่าจั่งใดน้อค่ะพ่อ
เออเสื้อเขาจะขายช่วงตอนตอนไหนลูก
อันใดก่อค่ะ
เสื้อเสื้อ
เสื้อ
อยากได้เสีย
องค์หญิงนะ
อยากได้เสื้ออุ๋งอิ๋งบ่ค่ะ
จ้ะ
ต้องเข้าหลังร้าน
เออ
แต่ว่ามื้อนี้หนูบ่บ่แน่ใจว่าเขาเอามาบ่ค่ะ
เอามา
เอามาแม่นบ่
ว่าอันนี้แล้ว
เข้าหลังร้านค่ะ มื้อวานเขาเอามาก็เบิดเด้
โอ้
มื้อนี้ฟ้าวเข้าไปเอาเด้
เอาวันนี้เนี่ย โอ้ต้องมายังเนี่ยเอามายัง
น้องบ่ทันได้มาค่ะ รอจักหน่อยก่อน
อ๋อ
เขาเขาไปหลังร้านเลยค่ะ เขามีขายหลังร้านอย่างเดียว
โอ้อยากได้อยากได้เสียอยากได้เสีย
อ๋อ นั่นแหละ
โอ้นี่พ่อพ่อแม่แม่
ชื่อเนี่ย
เอฟ ซี เฮาอยากซื้อเสื้อมาถาซื้อเสื้อพี่น้อง
อืมอยากได้เสีย
นั่นแหละ
นี่เพิ่นอยากได้เสื้อเพิ่นติดตามถามกันไว้แล้วเนาะมื้อนี้มีมาอยู่เนาะ
เพราะว่าอันอันที่ตามตลอดนะทุกอันนี้เลย
ค่ะ เออสุดยอดเลยนี่ล่ะโอ้ยฝนตกปานใดก็มาคันว่าสาวน้อยมา
นั่นแหละ โอ้ยมาเนาะ
อืมอันนั้น
ตกปานใดก็สู้เด้
โอ้ยเนาะเพื่อลูกสาวเนาะ
อยู่นำกันสอดแจ้งมานี่ค่ะ
เออแหละ
เออ
เพื่อลูกสาว
ฝนจะตกที่ห้องก็สร้างมันบ่เป็นหนัง
สุดยอด ค่ะ อืมนั่นล่ะเฮาเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะค่อยถาเบิ่งเขาหลังหันเนาะ
ได้ได้ได้
จ้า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 
เพิ่นเพิ่นหนูว่ามันเข้าได้ทางเดียวน่ะสิย่างเข้าทางนี้สิเห็นอยู่เด้
อ่าเนี่ยได้ถได้ได้ถามดูนะ
ค่ะ นั่นล่ะ หมดแล้วหมดเลยฟ้าวเด้อว่าเราเขาไปเอาเลยเด้มื้อวานนี่
จังเลยรีบ
บ่คู่กันเด้มื้อวานนี่ <laughs> แม่นค่ะ
หมู่บ้านสองร้อยตัวเนาะอยู่
อยู่มื้อวานนี่ก็
น้องบุญมากนะ
น้องบุญมาก เบิดคือกัน
ใช่เมื่อคืนเนี่ยน้องบุญมากสองร้อยตัว
เอาบัดนี้หนูพาย่างชมบรรยากาศเขาหลังฮ้านก่อนบัดนี้พี่น้อง พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นก็ตาฮักสนับสนุนอุดหนุนนะคะ หลังฮ้านบ่ทันได้สวนเสียนวุ่นวายพี่น้องกำลังเงียบเหงาเงียบสงบฝนตก นั่งอยู่ในร่มน้องแดนเซอร์กำลังลงหน้าแล้วกำลังลงหน้าแล้ว นี่เต้นนี่ล่ะอุ๋งอิ๋งบ่ทันได้มา ยังไม่มา โอ้ยมื้อนี้เงียบมื้อนี้เงียบเงียบแรงฝนตกบ่พากันออกมาข้างนอก นี่แหละมื้อนี้เป็นคือจั่งสิกว้างแต่ก็เป็นแคบเด้พี่น้องพื้นที่เรา อือ เอาบัดนี้คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องฝากช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องแหน่เด้อค่ะ เบิ่งคลิปบ่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนศิลปินที่คุณรักที่คุณชอบเนาะค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ